เชิญครับสื่อเชิญเลยครับตามสบายครับ นายกเชิญท่านดีครับ นายกมา
พร้อมด้วยทีมงานยินดีต้อนรับท่านนะครับ วันนี้อย่างที่ทราบว่าเนื่องจากทุก ครั้งที่เราเข้ามาที่อบต.บ้านนาไกโยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนั้น ผู้ใหญ่บ้าน ได้มาต้อนรับท่านขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
ยิ่งรู้สึกดีใจนะครับที่มาเพราะจริงๆวันนี้ท่านนายกกูเชงท่านจะไม่อยู่แล้วก็ด้วย การเดินทางที่ยากผมว่าท่านสวัชระว่าที่จะดูแลพวกเรานะครับแต่มาวันนี้ ก็ต้องบอกว่าดีใจ
ตอนหนูบ้างเงี้ย
ทีละ9 คนค่ะ
อีก3 คน
นี่ไม่ใช่เดี๋ยวเชิญอีกเชิญอีกเชิญอีกครับ อีกคนครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผู้ใหญ่ครับ พี่ผมด้วยป่ะ ครับ
อันนี้
เป็นกำลังใจให้ครับ พี่ก้อย
นี่มันต้นโด
ครับนะครับ
กันตีล่ะโอเค
ครับครับดีนะครับ ก็หนักให้ย่อยด้วยนะเนี่ย
โอเคขอบคุณครับโอเคครับ
ก็เป็นความห่วงใยพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับหลังจากที่ทราบจากท่านสสวัชระว่าเป็นปีที่น้ำท่วมหนักอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ในฐานะที่เราเคยทำงานร่วมกันมานะครับ ผมก็รู้สึกว่า เป็นความห่วงใยเหมือนพี่น้องเราเดือดร้อนนะครับก็ได้ลงมาแล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายกคูเซงนะครับท่านสสวัชระที่ให้การต้อนรับ ก็ได้นำคณะเอาของมามอบนะครับให้กับ พี่น้องในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมถึง3ตำบลเนี่ยนะครับ ก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการผ่อนคลายบรรเทานะครับความ ทุกข์ยากลำบากของพี่น้อง เป็นของที่แสดงถึงน้ำใจความห่วงใยนะครับจากคนกรุงเทพ ที่ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลจากที่นี่แต่ไม่รู้พี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาส เดือดร้อนลำบากนั้นก็เป็นแสดงความน้ำใจ สำคัญที่สุดในเวลาเกิดอุทกภัยคือกำลังใจนะครับที่จะมีต่อกัน กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พี่น้องเราผ่านความทุกข์ยากไปได้และนี่คือส่วนหนึ่งของกำลังใจนะครับ จากคณะของผมที่เราได้นำลงมารวมทั้ง จากการสนับสนุนด้วยความร่วมมือของท่านนายก บูเซงและท่านสสวัชระนะครับ ก็จะส่งผ่านจากของที่เราได้นำมาให้นั้นไปสู่พี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของเรานะครับไปถึงพี่น้องทุกคนนะครับ
ครับ ท่านครับ
เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของประเทศนะครับเวลาลงมาในพื้นที่แน่นอนย่อมมีโอกาสแลกเปลี่ยนทางการเมืองนะครับ ซึ่งกันและกันผมคิดว่า การมาพบปะนักการเมืองในพื้นที่ก็คือการมาได้แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้หรือสิ่งที่ เราได้พูดจากและลูกจาแลกเปลี่ยนทั้งส่วนกลางกับส่วนพื้นที่นั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ในการที่จะไปใช้ในการบริหารจัดการ นะครับ พื้นที่เองก็จะได้รับข้อมูลจากส่วนกลาง ส่วนกลางก็ได้ข้อมูลจากพื้นที่นะครับ การทำงานร่วมกันในการที่จะต้องได้รับการประสานกันในเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นการ พบปะทางการเมืองก็คือการได้มีโอกาสได้พูดคุยกันในภาษาการเมือง ภาษาการบริหาร แต่หัวใจสำคัญก็คือว่า จะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งต้องเข้าใจว่าความยากลำบาก ของพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงภาวะเศรษฐกิจปากท้องในภาวะที่ผ่านมานั้นลำบากไปทั่วประเทศทีเดียวนะครับ แต่ละพื้นที่ก็มีปัญหา และที่สำคัญปัญหาในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน นะครับนั้นการแลกเปลี่ยนถึงปัญหาของพื้นที่ถึงแนวทางนั้นก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะร่วมกันนะครับ ที่จะช่วยกัน ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนั้นคลายความทุกข์ยากหรือมีความหวังของชีวิตนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคต อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการพบปะนะครับ ในการที่ฝ่ายการเมืองเมื่อเจอกันก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ